สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยากจะมีโอกาสที่มาขอบคุณพระเจ้านะครับ แล้วก็อยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์ที่พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียม แล้วก็จัดสรรสิ่งดีๆต่างๆในชีวิตนะครับ ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงดูแลในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับ เล่าความเดิมก่อนนะครับ ก็คือแต่ก่อนเนี่ยผม อยู่บ้านที่เป็นแฟลตทหาร เนื่องจากคุณพ่อเนี่ยรับราชการเป็นทหารอยู่นะครับผม ซึ่งเขาก็จะมีสวัสดิการให้ให้ฟรีนะครับในเรื่องของการออยู่อาศัย แต่ว่ามีเงื่อนไขก็คือว่าถ้าคุณพ่อเกษียณเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยก็คือที่บ้านก็จะต้องย้ายออก แล้วก็ไปหาที่อยู่ใหม่ ซึ่งในความรับผิดชอบในตรงนี้เนี่ยก็ผมผมเองก็เป็นคนที่ มีความตั้งใจที่จะหาที่อยู่ใหม่ในตรงนี้ ถามเรื่องของรายได้นะครับในการทำงาน ผมขอบอกได้เลยว่ารายรายได้ในการทำงานตอนนั้น ถือว่าค่อนข้างน้อยมากนะครับ มีรายได้เข้ามาแต่ว่ารายจ่ายก็มากด้วย เดือนหนึ่งหักค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน บาทนะครับ มีเดือนหนึ่งผมประทับใจมาก เหลือแค่ สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทยังยังไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ เหลือ สองพัน บาท แต่ว่าก็ขอบคุณพระเจ้า ก็คือยังมีพี่น้องอีกหลายคนที่ยังมีน้อยกว่าผม เช่นเดือนนั้นที่เหลือ สองพัน บาท ก็เห็นพี่น้องไม่มีก็ให้พี่น้องไป ห้าร้อย บาทนะครับ เท่ากับเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็หารเฉลี่ยเสร็จแล้วก็ต้องใช้จ่ายวันละประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ ต้องอยู่ด้วยความเชื่อในการบริหารจัดการเงินต่างๆนะครับ แต่ว่าก็ขอบคุณพระเจ้าสามารถที่จะอยู่ได้ในตลอดทั้งเดือนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่าก็ขอบคุณพระเจ้าคือ บ้านผมเนี่ยอยู่แถบ ทางโซนออกไปทางนนทบุรี แต่ว่าผมเนี่ยได้มีโอกาสที่ได้ผูกพันตัวกับพี่น้องที่อยู่ทางโซนพระรามสองนะครับ เป็นโซนฝั่งธน แต่เรื่องของระยะทางหรือเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคมากนะครับ ในการที่ผมเองเนี่ยจะเต็มที่ในการที่จะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมากลุ่มแคร์หรือการมาคริสตจักรนะครับ หรือว่าการร่วมรับใช้ในสิ่งต่างๆนะครับ ผมก็ยังสัตย์ซื่อยังเต็มที่ในการในการรับใช้ตรงนี้นะครับ ก็ยังมีความชื่นชมยินดีเป็นอย่างมากนะครับ ในในตรงนี้ครับผม แล้วก็วันเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ ก็คือเหลือแค่อีกเพียง เก้า เดือนเท่านั้นนะครับ คือ เก้า เดือนคุณพ่อก็จะเกษียณนะครับ แต่ว่าในสภาพตอนนั้นเนี่ยมีความจำกัดหลายอย่าง เช่นในเรื่องแรกนะครับ ตอนนั้นผมตกงานมาเป็นเวลา สาม เดือนนะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็คือผมมีหนี้ก้อนหนึ่งนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะนะครับจัดการยังไงก็ไม่ก็ไม่หมดสักทีนะครับแล้วก็อย่างที่สามนะครับประวัติในเรื่องของฐานรายได้ในในการทำงานก็ดูแล้วก็ที่ผ่านมายังไงก็ไม่สามารถกู้เงินผ่านธนาคารเพื่อที่จะซื้อบ้านได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าก็ยังมีความไว้วางใจที่มาจากพระเจ้าก็เริ่มหางานก็มีบริษัทหนึ่งก็เรียกผมให้ไปทำงานนะครับก็ไปสมัครตำแหน่งหนึ่งนะครับแต่ว่าพอเริ่มงานจริงเขาก็ให้ไปทำอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับก็ งงๆเหมือนกันแต่ว่าก็ก็ทำก็ทำครับเต็มที่ในในส่วนตัวนะครับผมซึ่งขอบคุณพระเจ้า รายได้ตอนแรกเนี่ยก็คือมันจะเป็นรายได้ประจำนะครับที่เขาให้ก็ถือว่าไม่เยอะมากแต่ว่าพอทำได้ไปได้สักพักหนึ่งนะครับปรากฏว่าบริษัทเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายในการจ่ายค่าผลตอบแทนนะครับก็เขาเรียกว่ามีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเข้ามาให้ก็ไม่ถือว่าเยอะมากครับแต่ว่าก็มีประจำทุกเดือนทุกเดือนปรากฏว่าผ่านไปเก้าเดือนนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่ผมเองก็สามารถที่จะปลดหนี้สำหรับตัวเองได้นะครับผมแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยเงินเก็บแม้แต่บาทหนึ่งก็ไม่มีเลยนะครับ ซึ่งก็ยังก็ยังมองหาหนทางไม่ออกว่าจะทำยังไงแต่ว่าขอบคุณพระเจ้าที่ที่ทางแฟลตทหารนะครับเขาก็ยังใจดีครับก็คือให้สามารถอยู่อยู่เขาเรียกว่ายืดไปได้อีกประมาณหกเดือนหมายความว่าผมมีเวลาหกเดือน สำหรับในการจัดการในเรื่องของการหาที่อยู่ใหม่ในตรงนี้ครับผมแต่ว่าพระพระหัตถ์ของพระเจ้าก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ในชีวิตของผมตั้งแต่เดือนที่ครบเก้าเดือนปุ๊บ สิ่งที่อัศจรรย์ครับพี่น้องคือค่าคอมมิชชั่น ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจากห้าเท่าสิบเท่ายี่สิบเท่าสามสิบเท่าขึ้นเรื่อยๆเลยครับพี่น้องจน ผมใช้เวลาไม่ถึงหกเดือนผมสามารถที่มีเงินเก็บก้อนหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจลองกู้เงินนะครับ ผ่านทางธนาคารเพื่อที่จะซื้อบ้านปรากฏว่า ผ่านครับผมนะครับแล้วก็เงินต่างๆที่ใช้เวลาหกเดือนในการเก็บสะสมเนี่ยก็สามารถ มีค่าใช้จ่ายอย่างลงตัวพอดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดาวบ้านนะครับหรือว่าการซื้อบ้านแล้วก็ต้อง ทำในส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นของหลังคามุ้งลวดอะไรต่างๆนะครับพระเจ้าก็จัดสรรในค่าใช้จ่ายตรงนี้เป็นอย่างดีแล้วก็ที่สำคัญผมทำงานที่ใหม่ยังไม่ถึงปีครับผมก็สามารถที่กู้เงินในการที่ซื้อบ้านตรงนี้ได้นะครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่จริงๆในการจัดสรรจัดเตรียมในสิ่งดีๆในชีวิตของผมในสิ่งนี้ครับผม สุดท้ายนะครับผมก็อยากจะ หนุนน้ำใจนะครับแล้วก็ท้าทายสำหรับแขกผู้มีเกียรติแล้วก็พี่น้องทุกท่านนะครับให้เรามีความเชื่อแล้วก็มีความไว้วางใจในการจัดสรรของพระเจ้านะครับส่วนตัวเราเองเราทำอย่างเต็มที่แล้วก็ส่วนที่เหลือนะครับพระเจ้าจะเป็นผู้ขับเคลื่อนสิ่งต่างๆด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองนะครับเพียงแต่เรารักษาท่าทีจิตใจของเราให้ถูกต้องรักษาความสัตย์ซื่อของเรานะครับแล้วพระเจ้าจะมีวันมีเวลาของพระองค์ในชีวิตของเรานะครับก็ขอพระเจ้าอวยพระพรครับผมขอบพระคุณครับ